ด้วยความที่ว่า เออทั้งทั้งตัวหัวหน้าพรรคเองอะไรเองนะคะเขาก็จะลงพื้นที่เขาก็จะรับฟังปัญหาเหมือนที่คุณใหม่เนี่ยลงไปที่เห็นตามภาพเห็นไหม
กระแสดีไหมกระแส
กระแสดีไหม
กระแสตอบรับดีไหม
ก็ดีนะครับทุกคนก็ยิ้มแย้มอ่ะให้การต้อนรับ
อืม
ให้การต้อนรับดีครับโอ้โหมาลง พื้นที่เองเหรอจะมาคนเดียวเลยเหรอมาคนเดียวเนี่ยนะครับเข้าสภาก็เข้าคนเดียว
<laughs>
ช่วยช่วยส่งผมช่วยส่งผมเข้าสภาหน่อยครับ
เออ อ่า
กา
น่า
เออ
เบอร์หนึ่ง
รัก
อ้อน
อะไรเงี้ยผม
น่าเอ็นด
หน่อยอ้อนหน่อย
ก็พูดู
เออ
คุณใหม่อ้อนหน่อย
ใช่ใช่ครับ
เออ นะคะ
ผมอยากอยากเป็นผู้แทนครับอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็พูดไปตามเราเราคือ ทำตามความรู้สึก เราเองอ่ะเราเราตั้งใจที่จะมาเราก็เราก็สื่อสารแบบที่เราที่เราตั้งใจอ่ะ
อื
ค่ะ
ใช่
ม
ค่ะ อ่ะท้ายนี้แล้วไหม ให้ให้คุณเอกฝาก
เดี๋ยว
ฝากตัวเอง
อ่ะคุณใหม่ฝากตัวเองหน่อย
เออเดี๋ยวว่าจะไปธุระไงไปธุระ
ครับ ก็ ตอนนี้อยู่ลงพื้นที่อยู่ครับมาคนเดียวด้วยวันนี้ ขับรถเอง
<laughs> เอ็นดูมาก
เออฝากตัวเองฝากตัวเองกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ก็สวัสดีครับขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกับ พี่น้อง พรรคเพื่อไทยชาวเพื่อไทย เอฟ ซี เพื่อไทยแล้วก็ เอฟ ซี เสื้อแดงทุกท่านนะครับผมใหม่สุภาเดชะใหม่ไอ้น้ำนะครับใหม่วงไอ้น้ำ นะครับก็ ขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวบุรีรัมย์เขตห้านะครับอำเภอบ้านใหม่ พุทธไทยสงฆ์นาโพแล้วก็อำเภอคูเมืองยกเว้นตำบลพรสำราญนะครับ ช่วย ฝากใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับคนรุ่นใหม่ใหม่ไอ้น้ำอยากเป็นผู้แทนพี่น้องนะครับเข้าสภานะครับเพื่อได้เป็นกระบอกเสียงให้ทุกท่านนะครับนำปัญหาไปไปบอก ไปบอกไปกล่าวแล้วนำกลับมาแก้ไขนะครับอยากให้ทุกคน เลือกใหม่เบอร์หนึ่งแล้วก็เลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้านะครับแคนดิเดตนายกก็ดรเชนนะครับ เป็นเป็นผู้มี ความรู้ความสามารถผมว่าพร้อมตอนนี้ ดรเชนก็พร้อมพรรคเพื่อไทยก็พร้อมใหม่ก็พร้อมแล้วก็พรรคเพื่อไทยทำได้ใหม่ทำได้ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวบุรีรัมย์เขตห้าพี่น้องชาวไทยทุกคนทำได้การพรรคเพื่อไทยและการใหม่เบอร์หนึ่ง
โอ้โห
น่ารักจังเลยปรบมือให้หน่อยโอ้ย
น่ารักอ่ะ
ลูกอ้อนเยอะน่ารักมากเลยอ่ะเออ
ลูกอ้อนเยอะ เดี๋ยวเราจะต้องมีโอกาสลงไปถ่ายทอดสดเวลาที่คุณใหม่ลงหาเสียงจริงๆแล้วล่ะ
อ่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อ้อเจอกันอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทอดสดคุณใหม่ให้เพื่อนๆโอ
แต่ว่า
ยินดีครับ
เคไหม
คุณปิ๊กกี้คะตะกี้คอมเมนต์นะคอมเมนต์ในทีวียี่สิบสี่นะคะมีแต่คนส่งกำลังใจให้คุณใหม่นะคะ
คะ อ่า อืม
บอกให้คุณใหม่สู้ๆและคุณใหม่เก่งมากที่
ครับผม
อ่ะ
ลงพื้นที่ของ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ให้คุณใหม่ฟังคุณใหม่ฟังนะเผื่อมีคนทักทายอ่า
บ้านใหญ่ อ่าเขา